สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ ข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะข้อเสียข้อด้อยข้อดีนะฮะ ทั้งหมดเลยนะฮะเครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะฮะ กับ2จังหวะนะฮะ เผื่อท่านสนใจที่จะซื้อแล้วก็จะลงทุนหรือว่า งบประมาณท่านนะฮะเฉลี่ยใจนะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็ ตรงนี้2จังหวะนะฮะตระกูล411นะฮะ ตรงนี้4จังหวะ Honda GX35 GX50 นะฮะ คือใน EP ที่แล้วนะฮะก็อธิบายยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ อธิบายว่า ลักษณะ4จังหวะเป็นยังไง2จังหวะเป็นยังไงนะฮะตัวเครื่องนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็อธิบายยาวไปเลยนะฮะเกี่ยวกับ4จังหวะกับ2จังหวะ คือ2จังหวะเนี่ยเครื่องจะเรียบๆแบบนี้นะอันนี้เป็นรุ่นคาบูนะ มันมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็น2จังหวะรุ่น คาบูไดอะแฟมอันนี้คาบูลูกลอยนะ คือ2จังหวะอันนี้คาบูลูกลอยตระกูล411มันมี2จังหวะที่เป็น ทรงเดียวกับ4จังหวะแต่เป็นคาบูไดอะแฟมถังน้ำมันอยู่ล่าง นะอันนี้ถังน้ำมันอยู่บนเพราะเป็นคาบูเลเตอร์แบบลูกลอยแบบลูกเร่งนะ อันนี้เป็นคาบูไดอะแฟม นะ ถังน้ำมันอยู่ข้างล่างดูดน้ำมันจากข้างล่างขึ้นข้างบนได้ด้วยนะ คาบูลูกลอย แบบลูกเร่งนะคาบูลูกลอยนะ พอเครื่องเอียงมากๆก็จะดับนะ คือน้ำมันจะท่วม คือเครื่องตีลังกาเนี่ยน้ำมันท่วมนะบอกไว้ก่อน แต่คาบูแบบ ไดอะแฟมเครื่องตีลังกา หรือว่าหญ้าติด หัวเกียร์ แล้วเราตั้งเครื่องขึ้นนะสมมุตินะ เนี่ยหญ้าติดหัวเกียร์ แล้วเราตั้งเครื่องขึ้นแบบเนี้ย สมมุติเราสะพายอยู่ใช่ไหม เราก็ยื้อมือไปจับ หญ้าออก แล้วเครื่องก็ตั้งอยู่อย่างนี้เครื่องไม่ดับนะ คาบูไดแฟมได้เปรียบกว่า นะ คือไม่ต้องเอาลงจากสายสะพาย นะฮะ แต่คาบูแบบนี้ ตีลังกาเครื่องไม่ได้นะน้ำมันท่วม นะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวสาธิตกันยาวๆนะฮะ อันนี้อธิบายรอบด้านก่อน นะฮะ ก็คือตัวนี้ก็จะ เดี๋ยวดูน้ำมันเปิดยัง เปิดน้ำมัน เปิดสวิตช์ สตาร์ท โอ้ย มีลานสตาร์ทด้วยนะ คือ2จังหวะเนี่ย เสียงจะดังนิดนึงนะ แหมอยากมาหา4จังหวะเหลือเกิน คือเสียงประมาณเนี้ยถ้าเป็น2จังหวะ นะเดี๋ยวเทียบให้ดู เข้าไปหากันเข้า เปิดสวิตช์ นี่4จังหวะ นะ คือ4จังหวะเนี่ย ถ้าตีลังกาเครื่องไม่ดับนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ดับ นะ ถ้า2จังหวะดับนะ ไม่ลองให้ดูนะฮะ คือลองได้นิดเดียวเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวน้ำมันท่วมแล้วผมไล่น้ำมันยาก นะให้มันอยู่แนวน่ะดับเลย ท่วมเปล่า คือ2จังหวะทำไม่ได้นะถ้าเป็นคาบูลูกลอย นะฮะ แล้วก็ปิดเครื่อง อันนั้น4จังหวะยังดังอยู่ นะ พอปิดเครื่องเสร็จปิดน้ำมันด้วยนะ เนี่ยคาบูลูกลอยจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็ปิดน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ ไม่ให้น้ำมันลงลูกลอย คือเพื่อ safety หมายถึงเครื่องตีลังกาก็น้ำมันไม่ท่วมตอนที่ปิดเครื่องแล้วนะฮะ ส่วนคาบูไดอะแฟม คาบูไดอะแฟมจะมีแบบนี้ เห็นไหมเดี๋ยวดับเครื่องกัน คาบูไดอะแฟม จะมี กระเป๋อน้ำมันแก๊สโซฮอล์ คือกระเป๋อเนี้ยเป็นน้ำมันที่อไว้ก่อน นะเพื่อการใช้ไดอะแฟมชักขึ้นชักลง ในจังหวะดูด เอาไอดีเข้าห้องเผาไหม้ คือน้ำมันตัวนี้มันจะชักขึ้นจาก ด้านล่างมาอไว้พร้อมที่จะใช้งาน นะ กระเป๋อลูกยางประมาณนี้ เอาน้ำมันมาอไว้ นะฮะ คือถ้าเครื่องรุ่นนี้ถ้าติดเครื่องอยู่นะ อันนี้พูดถึง2จังหวะ ถ้าติดเครื่องอยู่แล้วคุณ หญ้าติด แล้วคุณทำแบบนี้ แล้วคุณก็เอามือไปสาวหญ้าออก เครื่องดับนะน้ำมันท่วม <laughs> ประมาณนี้ อย่างอื่นก็คือ อย่าลืมนะ auto lube ต้องใช้ประจำ ถ้าคุณไม่ใช้ auto lube ลูกสูบติด นะ คือวันใดวันหนึ่งผสมน้อยหรือว่าลืมผสม คือถ้าลืมผสมเนี่ยสูบติดนะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นนะ แต่ถ้าน้ำมันเครื่องขาด นะฮะ น้ำมันเครื่องขาดก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวให้ดูน้ำมันเครื่องก่อน น้ำมันห้ามขาดนะน้ำมันเครื่องเขาก็ เดี๋ยวเปิดเยิ้มๆให้ดูนิดนึง6ไหม6หรือ7นี่เห็นไหมหยดติ๋งติ๋ง นี่น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะ อันนี้ก้านวัดผมตัดออกเดี๋ยวมันหลุดเข้าไปในเครื่องเห็นไหมน้ำมันเครื่องต้องมีแบบนี้เลยนะ นี่ประมาณนี้ นะฮะ คือ4จังหวะก็ได้เปรียบอย่างหนึ่ง นะราคาแพง น้ำหนักเยอะ นะฮะ แต่ว่าตีลังกาใช้งานสะดวกสบาย ตัดหญ้าบนเขาตัดหญ้าในที่ที่ พื้นที่ไม่สม่ำเสมอ ตัดกิ่งไม้ นะเนี่ย ถ้าคุณเอาเจ้าตัวนี้ไปตัดกิ่งไม้ไม่ได้นะ เนี่ยสมมติตัดกิ่งไม้แบบนี้4จังหวะทำได้ เนี่ย เพราะเครื่องมันไม่ดับ นี่แหละ <laughs> คือคาบูไดอะแฟรมแล้วเป็น4จังหวะ แล้วก็เครื่องไม่ดับ นะเป็นเครื่อง360องศา ที่ไม่ดับมันก็ตัดกิ่งไม้ได้ด้วยนะ ไม่ค่อมงานไม่ยากจนอีกแล้วครับท่าน นะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ข้อได้เปรียบเสียเปรียบข้อดีข้อด้อย อันนี้ได้เบา แต่ค่อมงาน ตัดยอดไม้ก็ไม่ได้ดับ <laughs> เบาก็จริง นะฮะ ประมาณนี้อย่างอื่นก็ เรื่อง maintenance ก็สูสีกันนะ ถ้าคุณไม่ลืมเรื่องน้ำมัน2ที อันนี้ห้ามพลาดเลย2ทีเนี่ยนะฮะ อันนี้ maintenance ก็ คืออันนี้ห้ามเอาน้ำมัน2ทีไปยุ่งนะหมายถึงน้ำมัน2ทีผสมไว้เนี่ยสีแบบเนี้ย คุณหลงเอาจากเครื่องตัดหญ้า2จังหวะหรือว่าเลื่อยยนต์2จังหวะ มาเติม4จังหวะเนี่ยวาล์วติดนะ ก็ต้องเตือนในหลายๆคลิปนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้ว มาโยงอีกคลิปหนึ่งว่าเอ้ย ทำไมท่านอธิบายไม่อธิบายไว้นะห้ามใช้นะเนี่ยเห็นน้ำมันเอ้ย เงินจะไปซื้อใหม่ก็ แพงเข้าไปอีก เนี่ยน้ำมันสีผสมไว้เนี่ยคือสีเขาไม่เหลืองอ๋อยอ่ะ ไม่เหลืองเฮ้อ นะ แล้วคุณก็เอ้ย จะเสียอีก 40 บาท เอาน้ำมันตัวนี้ไปเติม 4 จังหวะ ห้ามทำนะ วาล์วไอเสียค้างนี่ปัญหายาวนะฮะ นะ ห้ามทำไปซื้อมาใหม่นะฮะ วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดแชร์ เพื่อนๆเขาจะได้เข้าใจนะฮะ เครื่องยนต์ 4 จังหวะ เครื่องยนต์ 2 จังหวะ วันนี้สวัสดีครับ